สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มากีต้า MEM 2600U นะครับ เป็นลานสตาร์ทเบาเบนซิน 2 จังหวะ 26 cc มือ 2 ญี่ปุ่นครับพี่น้อง 4 โลครึ่ง น้ำหนัก 4 กิโลครึ่งนะครับ เป็นลานดึงสตาร์ทเบานะครับ แบรนด์มากีต้านะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบนี้ดีกว่า อันนี้มันจะมืดๆหน่อยนะ จริงๆมันสวยนะ ชุดสีนี่สวยเลยครับ ตรงนี้ก็ยังตีตัวนูนมากีต้ามานะครับ คันเร่งครับ คันเร่งครับพี่น้อง อย่างนี้ฮะ คันเร่งตัวหลักคือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือล็อกเร่งในลักษณะที่กำอย่างนี้ แล้วก็เร่ง เร่ง เร่งนะครับ เห็นไหม พอสมมุติว่าถ้าเราลื่นหลุดมือปล่อยปุ๊บมันจะตัดกำลังไปที่ศูนย์ครับ นะครับนี่ ไม่งงนะ กำก่อนแล้วก็เร่งนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ได้ทำงานนะ สวิตช์กดดับอยู่นี่นะครับ มากีต้าครับ ตัวนี้เอาแบ่งปันไปใช้นะครับ เอา 3,500 รวมส่งนะครับ ของแถมมีใบมีดใหม่สายสะพายแล้วก็บังหญ้าครับ มีประกันเครื่องให้ 120 วันและดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานครับ สวยเป็นทรงใหม่และเป็นโมเดลใหม่นะฮะ ตัวระบายอากาศท่อไอเสียก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะ กว้าง กว้างเลย ระบายความร้อนได้รวดเร็ว ลองสตาร์ทฟังเสียงดูหน่อยครับ เป็นลานดึงเบานะฮะพี่นะครับ ปั๊มแยกน้ำมันนะครับ แยกน้ำมันแล้วก็เร่งดู โอเค ประมาณนี้ครับพี่น้อง มากีต้าเสียงก็ไม่ดังนะฮะ ญี่ปุ่น เบนซิน 2 จังหวะ 26 ซีซี รุ่นใหม่นะฮะ เอาไปใช้ดู 3,500 บาทรวมจัดส่งนะครับ ประกัน 120 วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน สวัสดีครับ